สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ช่องออนซอนไร่ไผ่แก้วก็นำท่านผู้ชมมาชมดอกบักม่วยนะครับผมอยู่คึมบักม่วยนะครับพี่น้อง บักม่วยนะครับผม หรือ อีกหลายชื่อนะครับพี่น้องเนาะที่พี่แล้วแต่พี่น้องเพิ่นสิเอิ้นกันนะครับพี่น้อง บักม่วยหรือมะม่วย นะครับผมอ่าปีนี้ออกดอกบ่หลายครับพี่น้อง อ่าบางคนก็สิเอิ้นชื่อว่า อ่าเครือ เอ่อเถาเอ็นยืดนะครับพี่น้อง อ่าคือเถาพวกเนี่ย สิมีความ เหนียวนะครับผมเหนียวเป็นพิเศษนะครับพี่น้อง เหนียวเป็นพิเศษ อ่าคนสมัยก่อนเพิ่นสิมักเอาไปเฮ็ด อ่าหนังตองแอกครับพี่น้องหนังตองแอกหนังตองแอกนี่ คันคนสมัยก็ สมัยนี้ก็สิบ่จักครับพี่น้องหนังตองแอกคืออิหยังหนังตองแอกก็คืออ่า เชือกที่เอาอ่าไปพัน ข้อ เอ่อข้องัวข้อควายหรือว่าอัน อ่าตัวที่เอาเคี่ยน และอ่าไม้ที่เอาใส่ พานข้อ ไม้ที่เอาใส่ข้อ ควายผ้าไว้แล้วก็ยึดไว้กับไถนะครับพี่น้องอ่ายึดไว้กับไถเวลาเฮาไถนานะครับพี่น้องอ่า เอ่อเสือกตัวนี้ก็สิเฮาก็สิอ่า ตัดเอาเครือนี่แหละครับพี่น้อง อ่าแล้วก็เอาไป อิ่วอิ่วอิ่วอ่าหมุนให้มันเป็นเกลียวเป็นเกลียวครับพี่น้องเฮาก็สิเลือกใส่เส้นเส้นประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่เฮาก็สิใส่เลือกเส้นประมาณนี้มันก็สิมีความ เหนียวแล้วก็ความมั่นครับพี่น้องซ้ำนี่ซ้ำนี่บ่ได้เอาเอาอันแก่นะครับพี่น้องเอาเอาอ่อนๆซ้ำนี่ซ้ำนี่ ครับพี่น้องหรือว่าซ้ำนี่ก็ได้อันนี้ก็อยากแก่แน่แล้ว เฮาก็เอาไปบิดให้มันเป็นเกลียวถ้าอันน้อยเฮาก็บิดใส่กันให้มันได้สองอันครับพี่น้อง อ่าแล้วเฮาก็เอาไปอ่าเฮ็ดอาจจะเฮ็ดเป็นบ่วงอ่าไว้น้ำครับพี่อ่าเพื่อที่เวลาอ่ามันแห้งแล้วมันก็สิแข็งนะครับพี่น้องเนาะอ่าแล้วเฮาก็เอาไปคล้องหม้องอัน แอกแอกนี่ก็คือตัวที่เอาคล้องข้อควายเนาะครับพี่น้องข้อควาย อ่าแล้วก็ยึดไปกับไถครับพี่น้องเนาะนี่คือคุณสมบัติของ ไอ้เครือ เครือบักม่วยครับพี่น้อง เครือบักม่วย บาดนี้ในในเชิงของ ตัวที่ อ่าเพิ่นเอาไปใส่ ในอ่าสมุนไพรนี่ อ่าเพิ่นสิเอา เอาทั้ง เอาทั้งอ่าใบ เอาทั้งหาก เอาทั้งเครือนี่แหละครับพี่น้อง เอาไปต้มเนาะครับพี่น้องเนาะ เอาไปต้มเป็นยา อ่าครับผม ยาบำรุงเอ็น บำรุงเส้น บำรุงเอ็น ให้มีความอ่าแข็งแรงนะครับผม ให้เส้นให้เอ็นยืดนะครับผม ให้เส้นเอ็นแข็งแรงนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาย่างไปเบิงอ่าดอกบักม่วยอีกจุดหนึ่งรู้สึกว่าดอกมันงามๆอยู่ไสแล้วครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นี่ดอกเพิ่น นี่ก็สิอยู่คึมบักม่วยก็สิเออันนี้นะนิดนึงเลยครับพี่น้องสีครึมๆเนี่ยนิดนึง เพราะว่าเวลาต้นบักม่วยขึ้นอยู่หม่องใดเทิงๆเพิ่นก็สิมีแต่ใบคลุมไปเบิดเลยครับพี่น้องอ่าคลุมต้นไม้ไปเบิดอ่าต้นไม้ต้นใหญ่ๆนี่สามารถที่ตายได้เลยถ้ากกบักม่วยขึ้นนะครับพี่น้อง ดังนั้นอ่าบางที่บางหม่องเพิ่นก็สิบ่ค่อยให้กกบักม่วยอยู่เลยครับพี่น้อง เพราะว่าอ่าต้นไม้ต้นอื่นมันสิตายเบิดเพิ่นก็สิฟันทิ่ม เพิ่นก็สิแตกเครือไปจังซี่ครับพี่น้อง แตกเครือไป แล้วก็สิอ่ายาวไปนำป่านำดงเท้าเครือไปเห็นบ่ครับพี่น้องนะมีแต่เครือบักม่วยเบิดได้ครับผมนะไปนะเห็นตุงยุงตังยางตึงยุงตึงยางเท้าไปนำป่านำดงนะมีแต่อันเครือเพิ่นล่ะครับพี่น้องนะอันน่ะแตกไปเบิดนะมีแต่เครือบักม่วยทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง ปีกายนี่คึมนี่ ออกหน่วยหลายครับพี่น้อง เงานี่ล่ะ ที่ผมมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งถ้าผู้ใดอยากเห็นหน่วยบักม่วยงามๆน่ะลบไปเบิ่งคลิปปีกายเด้อครับพี่น้อง ปีนี้ออกมาย้อมมาแหยมครับพี่น้อง ออกมาย้อมมาแหยม มันก็แล้วแต่ปีครับพี่น้องออก ออกมาย้อมมาแหยมจักสิติดหน่วยส่ำใดครับพี่น้อง ปีนี้จักสิติดหน่วยส่ำใดแล้วบัดหานี่แม่นแม่นว่าหน่วยโลนลงไปแล้วก็บ่เห็นงอกขึ้นมาได้ครับพี่น้องก็บ่เห็นงอกขึ้นมาหรือว่าหรือว่านี่บ่ครับพี่น้อง นี่มันนี่นี่แม่นแม่นแม่นเบี้ยบักม่วยบ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวถามเบิ่งก่อนเด้อเพราะว่าอัน FC เพิ่นก็ FC เพิ่นก็ถามผมมาอยู่ว่ามีอัน มีอันนี้บ่น้อเพิ่นว่ามีอ่ามีบักม่วยขายบ่มีต้นบักม่วยขายบ่โอ้ยพี่น้องนี่นี่เบิ่งซอยผมนี่เด้อแม่นแม่นแม่นต้นบักยางหรือต้นบักม่วยครับพี่น้องนี่ มันก็สิมืดๆแน่เนาะแม่นต้นบักยางหรือต้นบักม่วยเนาะก็มีหลายหลายท่านเด้อครับสองท่าน เพิ่นเบิ่งคลิปอันต้นบักม่วยแล้วเพิ่นก็ถามผมมาว่า มีต้นบักม่วยขายบ่นอว่าซั่นเนาะครับพี่น้อง นี่นี่อันต้นอันนี้คือคือส่งแม่นต้นบักม่วยอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิได้ขุดใส่อันขุดใส่ถุงแล้วก็ไอ้ ถ้าแม่นอันมันใหญ่ขึ้นผมก็สิได้อันบอกลูกค้าเนาะบอก FC ว่า เออมีมีอันมีบักม่วยให้พี่น้องเฮาละเด้อว่าเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยมื้อนี้มาพ้อมาพ้อเบี้ยบักม่วยแล้วนึกว่านึกว่านึกว่าหน่วยเพิ่นโลนลงมาแล้วเพิ่นบ่บ่งอกนะครับพี่น้อง พอแล้วพอแล้ว พอดีว่าไอ้สองสามมื้อหันฝนตกมานะครับพี่น้อง ฝนตกมา ก็เลยช่วงนี้มันเป็นช่วงเดือนมีนาคม อันก็เลยบ่อยากอันขุดบ่อยากอันอันกล้าต้นไม้นะครับพี่น้องย่านมันตายนะครับพี่น้อง โอ้ยนี่ฝนตกมาแล้วผมผมผมสิได้มาขุดใส่ถุงไว้ไว้ให้ FC อยู่ครับพี่น้อง FC เพิ่นก็เห็นถามมาหลายคนอยู่ครับพี่น้อง โอ้ยพอแล้วครับผมพ่อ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 อันนี้บักม่วยแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิติดต่อไปเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวผมเช็คให้ดีก่อนว่าแม่นกกบักม่วยบ่ <laughs> ผมเอาอ่าเอาไปกาใส่ถุงแล้วให้มันขึ้นมาอีกจักสามสี่ใบให้ให้มั่นใจก่อนว่ามันกกบักม่วยอีหลีเนาะครับพี่น้องเนาะโอ้ย ขอบอกขอบใจขอบคุณหลายๆครับผมมื้อนี้อ่ามาเฮ็ดคลิปดอกบักม่วยก็เลยได้มาพ้อเบี้ยบักม่วยนำครับพี่น้อง โอ้ย ขอบคุณหลาย ๆ ขอบคุณธรรมชาติ ขอบคุณเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองมาไว้ให้นำเนาะครับพี่น้องเนาะดีอกดีใจหลายครับผม เอาละครับพี่น้องมื้อนี้ก็คือสิได้อ่าอำลาพาจากพี่น้องไปสำหรับคลิปดอกบักม่วยไว้เท่านี้สะก่อนนะครับพี่น้องเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับพี่น้องเนาะสำหรับ FC ที่เอ่อติดต่อต้องการขอเบี้ยบักม่วยมาเดี๋ยวผมก็สิติดต่อกลับไปเด้อครับผมอ่าก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อ่าช่องออนซอนไลน์ไผ่แก้วของเฮาเด้อครับพี่น้องอ่าสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ